วันนี้นะครับได้ซื้อเครื่องเชื่อมมาใหม่ตอนนี้กำลังให้น้องที่เป็นช่างนะครับได้มาสอนให้ว่าจะต้องเชื่อมแบบไหนปรับโวลต์ปรับแอมป์เท่าไหร่นะครับผมจะเอามาทำเป็นค้างผักสาบนะก็จะมีการซื้อเหล็กตอนนี้คือพยายามที่จะแบบให้น้องสอนว่าถ้าเหล็กขนาดนี้มันควรที่จะปรับโวลต์ปรับแอมป์เท่าไหร่ตู้เชื่อมตัวนี้จะเป็นแบบสองระบบนะครับนี่เข้ามาดูใกล้ๆครับ เป็นแบบเล็กๆครับราคา สองพัน กว่าบาทนี่เป็นแบบนี้นะครับที่ใช้เชื่อมตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ โอ ทู เนาะ โอ ทู นะครับเป็นแบบ เอ็ม ไอ จี เห็นไหมครับตัวนี้มันจะขึ้นว่าเป็น เอ็ม ไอ จี นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเดิมๆถ้าเกิดว่าเรามีทูบเชื่อมทำได้ไหมอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้นี่ นะครับก็จะเปลี่ยนหัวถอดหัวตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทูบเชื่อมธรรมดาตอนนี้ปรับแอมป์ปรับกระแสไฟฟ้าอันนี้เป็นปรับความต่างศักย์ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วระบบ โอ ทู มันหมดตรงนี้ครับเรามาดูด้านข้างนี่ เปิดเข้ามาปุ๊บครับนี่ก็จะมี ขดลวดในการที่เราจะซื้อมาเปลี่ยนได้ถือว่าโอเคครับสำหรับ ช่างมือใหม่ๆนะครับก็สามารถที่จะทำได้มันไม่ได้เหมือนรูปแบบเดิมๆที่มันจะทำยุ่งยากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุด อ่าอันนี้ผมชอบตัวนี้อันไหนนะดูนี่ อ่าตัวนี้เขาจะเป็นหน้ากากแบบปรับแสงอัตโนมัตินะครับนี่มันจะมีปุ่มปรับของเขาอยู่นี่เห็นไหมครับนี่นี่ มีปุ่มปรับว่าเป็นออโต้ความเข้มแสงอะไรเท่าไหร่ถือว่าโอเคครับน่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากจะมีเครื่องเชื่อมเล็กๆไว้ที่บ้านราคา สองพัน กว่าบาทอันนี้แนะนำเลยครับน่าสนใจช่างเชื่อมก็บอกว่าโอเค